ในเมื่อลูกค้าถามหาของฟรี ไม่ใช่อันนี้ แต่เรายังมีให้ท่านอีก เช็คคันเกียร์ต้องฟิตปึงปังไม่หลวมจนเกินไป ไฟในเก๋งเปิดแล้วต้องเหมือนกลางวัน ลมต้องแรง แอร์ต้องเย็น วัดแล้ว อุณหภูมิต้องได้ศูนย์องศา กระจกด้านหน้าต้องใสสะอาด ปัดแล้วไม่เป็นคราบ ถือว่าใช้ได้ เบรกมือต้องไม่สูงจนเกินไป ต่อมาจมูกรถยนต์ หรือกรองอากาศนั่นเอง เปิดออกมาต้องไม่ดำ เดี๋ยวขอผมหยิบออกก่อนแป๊บหนึ่ง แหล่งจ่ายไฟก็สำคัญ หมดขึ้นมา ว้าวุ่นแน่นอน ต่อไปเรามาดูช่วงล่างกัน โช้คหน้าแห้งอย่างนี้ถือว่าสวยงาม ต่อมาก็โช้คอัพหลัง แห้งๆไม่เยิ้มอย่างนี้ เยี่ยมเลย ลูกหมากก็เช่นกัน โยกแล้วไม่ย้วย ยางไม่ขาด ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย เช็คลูกปืนล้อ หมุนแล้วไม่สั่น ถือว่าโอเค ทั้งหมดที่เอ่ยมา แปด ระบบสำคัญ สามสิบ รายการ เราเช็คให้ท่านแบบฟรีๆ เพียงแค่นัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน ก็เอาทั้งหมดนี้ไปเลย